ดัมเบรก Runstop คืออะไร มีหน้าที่อะไร และต้องเปลี่ยนไหม วันนี้มีคำตอบครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า Runstop นะครับมีจานเบรกชุดเบรกเยอะแยะเต็มหมดเลยนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าเฮ้ยเรามีดรัมเบรกรถเล็กผลิตด้วยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าดรัมเบรกที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับอันนี้คือลักษณะดรัมเบรกที่เอาไว้สำหรับใส่กับรถล้อหลังจะเป็นรถเก๋งรถกระบะอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะมีตัวรุ่นที่ใช้ดรัมเบรกอยู่นะครับและมีก้ามเบรกเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในตัวชุดหลังนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าหน้าที่ของตัวดรัมเบรกนะครับก็คือเหมือนกับตัวจานเบรกนั่นเองก็คือมันเอาไว้สำหรับใช้หยุดรถนั่นเองนะครับซึ่งผมบอกว่าดรัมเบรกที่
Okay.
Runstop ทำนะครับเราจะมีตั้งแต่รถเก๋งรถกระบะรถตลาดทั่วไปในประเทศไทยนะครับเรามีครบครันเลยซึ่งผมบอกเลยว่าขนาดและน้ำหนักนะครับของตัวดรัมเบรกเนี่ยเท่ากับของเดิมเลยเพราะลักษณะของมันนะครับเราจะเน้นเลยครับรูต้องตรงขนาด diameter ของตัวดรัมเบรกต้องเป๊ะไม่งั้นมันไม่สามารถใส่กับตัวก้ามเบรกเดิมได้และที่สำคัญเลยครับเรื่องของน้ำหนักเราจะควบคุมน้ำหนักของตัวดรัมเบรกเนี่ยครับเท่ากับของ OEM เลยซึ่งเอาง่ายๆก็คือว่ามันเป็น part ของอะไหล่ทดแทนนะครับคุณจะเปลี่ยนดรัมเบรกคุณนึกถึง
Okay.
Runstop ได้เลยผมมีดรัมเบรกตามความต้องการของลูกค้าได้เลยทีนี้มาพูดถึงตัวเนื้อเหล็กนะครับเหมือนกันครับอันนี้จะเป็นเนื้อเหล็กไฮคาร์บอนเหมือนกันเป็นเนื้อเหล็กที่ส่วนผสมของ homogenized นะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นสโลแกนหลักของดรัมเบรก Runstop เลยคืออึดถึกทนครับถ้าไม่อึดถึกทนเราไม่ผลิตแน่นอนสำหรับตัวดรัมเบรกของ Runstop เพราะว่าอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งครับที่เอาไว้ใช้กับตัวดรัมเบรกรถใหญ่ด้วยซึ่งอันนี้มันจะเหมือนกันเลยตัวเนื้องานนะครับผมบอกเลยว่านอกจากเรื่องของขนาดแล้วน้ำหนักแล้วนะครับเราจะมีเรื่องของการเก็บรายละเอียดของตัวดรัมเบรกด้วยครับคือดรัมเบรกที่เราทำนะครับถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นนะครับที่เป็นของเมืองนอกเราเปรียบเทียบแล้วเนี่ยคือลักษณะของตัวดรัมเบรกนะครับจะพื้นเรียบมากเพราะเราจะเก็บ
Okay.
CNC ทุกตัวเลยนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่กับตัวก้ามเบรกได้โดยที่ไม่มีปัญหาและตรงล็อกตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับเรื่องของราคานอกจากขนาดน้ำหนักแล้วเนี่ยสมดุลแล้วเราจะมีเรื่องของราคาที่แตะต้องได้คุณอาจจะไม่ต้องไปซื้อของแท้ศูนย์แต่คุณซื้อตัวอะไหล่ทดแทนตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับสามารถที่จะดูตามร้านใกล้เคียงร้านอะไหล่ทุกที่เลยนะครับหรือถ้าใครสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลตัว diameter อะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถเข้ามาสอบถามที่ inbox ของ Runstop ได้เลยทุกช่องทางนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับดรัมเบรกของ Runstop ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ